สวัสดีครับ วันนี้ เรามาพบกับบรรยากาศ ในนาของเรานะครับวันนี้เรามาสูบน้ำเข้านา กันนะครับ ข้าวกำลังออกรวงครับ นี่ เราเราตั้งสูบไว้ในห้วยนะครับ ข้าวหอมประทุมครับกำลังออกรวง น้ำก็จะแห้งครับ พาไปดูไปดูเราสถานที่เราตั้งสูบกัน น้ำไหลแรงมากครับ เราสูบเข้าร่องเข้าร่องป่ามันมานะ โน่นเราตั้งสูบเนี่ยในห้วยนะครับ ใช้ปั๊ม ปั๊มหอยโข่ง สายยางหน้าสี่ ปั๊มหอยโข่งสายยางหน้าสี่ ใช้เครื่องอีโกงสูบนะครับ นี่ครับ เราตั้งเครื่องไว้ที่นี่นะครับ นี่ครับปั๊ม น้ำจะแห้งแล้วครับ น้ำยุบมากเลยครับ ปั๊มหอยโข่ง ไดชิ ไม่ต้องเร่งเครื่องครับปั๊มปั๊มตัวนี้ ไม่ต้องเร่งเครื่องเลยครับ ประหยัดน้ำมันด้วยครับ เอกอึดใจเดียวก็จะได้เกี่ยวแล้วครับ น้ำรั่ว น้ำรั่ว พอครับน้ำพอ น้ำพอ ตอนนี้ข้าวได้ประมาณสามเดือน ใกล้จะได้เกี่ยวแล้ว สูบรอบนี้ก็น่าจะออกหมดแล้วครับ แต่ตอนนี้ปัญหาคือนกเยอะมากครับ นกเยอะมาก เดี๋ยววันที่เราเกี่ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ เราสูบใช้สายโดยสายประมาณห้าสิบเมตร แล้วก็เอาเข้าร่องมันไปเลย เสียงเครื่องนิ่มไหมครับ ไม่ต้องเร่งเครื่อง อย่าลืมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ช่องรถเกี่ยวสามอนะครับ สวัสดีครับ